ฟิลเลอร์แก้มตอบตัวไหนดี จะได้แก้มเนียนไม่เป็นก้อน ใช้ตัวที่แบบเนื้อเจลกลางๆค่ะ แล้วก็มันขึ้นกับเทคนิคการฉีดด้วยนะ การฉีดบริเวณแก้มตอบอะมันจะต้องใช้เทคนิคที่เขาเรียกว่า fanning technique ก็คือการวางวางกระจายกระจายกระจายแบบนี้ แล้วหลังฉีดคุณหมอจะต้องทำการแบบโม ให้มันแบบกระจายตัว แล้วก็ช่วงแรกหลังฉีดอะเราจะคลำได้แข็งๆเป็นแผ่นๆเป็นปกตินะคะ ประมาณ 1-2 week แรก หลังจากนั้นมันจะค่อยๆ นิ่มลง แต่ระยะเวลาตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับรุ่นที่เราใช้ด้วยนะ อย่างส่วนตัวอังใช้ฟิลเลอร์สวีเดนอย่างเดียวเนาะ อังก็จะเลือกตัวที่เป็นเนื้อเจลแข็งปานกลางในการเติม area บริเวณนี้ค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ในการเข้าที่เข้าทางในการที่แบบมันจะเริ่มคลำไม่ได้ แต่ช่วง week แรกบอกเลยว่ามันจะเห็นเป็นแบบสี่เหลี่ยมแผ่นๆตรงนี้นะ แล้วก็ลองสังเกตนะเวลาอ้าปากอะตรงเนี้ยมันจะมีกระดูกอยู่แล้วนะคะ เออ เพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมฉีดแก้มตอบมาแล้ว เวลาอ้าปากแล้วมีก้อนปูด จริงๆแล้วมันเป็น anatomy โดยปกติของเราเอง แต่ว่าก่อนฉีดเราไม่ได้สังเกต อันนี้ก็สังเกตหน้าตัวเองก่อนเนาะ